ก็เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่อง <coughs> ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่ประชาชน ใช้ในการติดต่อกับกรมสรรพากรนะฮะ สืบเนื่องจากว่า ตอนนี้เรามีกฎหมายก็คือตัวพรบนะฮะการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ปี 2565 ขึ้นมา ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาก็เพื่อที่จะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะฮะสามารถติดต่อกับหน่วยงานราชการได้นอกจากช่องทางปกติแล้วก็จะมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา ซึ่งเป็นการให้สิทธิประชาชนในการเลือกใช้บริการกับหน่วยงานของรัฐนะฮะเมื่อมันมีสิทธิ์ ของประชาชนขึ้นมาแล้วมันจึงเกิดหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐนะฮะที่จะต้องมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนใช้ในการติดต่อนะกับหน่วยงานราชการ ดังนั้นเนี่ยมาตรา 20 ของพรบดังกล่าวเนี่ยจึงกำหนดให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องประกาศนะกำหนดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ประชาชนใช้ในการติดต่อกับหน่วยงานราชการ ซึ่งถ้าหากว่าซึ่งช่องทางเนี่ยมันก็เปิดกว้างนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทางเว็บไซต์ทาง LINE ทาง Facebook ทางอีเมลหรือช่องทางใดๆก็แล้วแต่นะฮะที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐจะประกาศกำหนดขึ้นมา แต่ถ้าหากในกรณีที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเขาไม่ได้ประกาศกำหนดช่องทางเนี่ยผลคืออะไร ผลก็คือว่าในการส่งคำขออนุญาตต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำร้องคำขอ คำขออนุมัติขออนุญาตรวมถึงการใช้บริการต่างๆเนี่ยกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยให้ถือว่าช่องทางใดๆก็ตามที่ หน่วยงานของรัฐใช้อยู่ในผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยช่องทางใดๆก็ตามเนี่ยประชาชนสามารถที่จะใช้ยื่นคำขอหรือการติดต่อกับหน่วยงานราชการนั้นๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยสมมติถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขามีหลายช่องทาง นะฮะประชาชนเนี่ยไปเลือกใช้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ในหน่วยงานของกรมสรรพากรเนี่ยก็จะมีอีเมลกองอีเมลของสสอีเมลสทอีเมลของภาคประชาชนก็สามารถที่จะเลือกใช้ในการติดต่อช่องทางใดอีเมลของที่ไหนก็ได้มันก็จะเกิดปัญหาความยุ่งยากกับตัวเจ้าหน้าที่กับหน่วยงานแล้วว่าจะต้องทำยังไงจัดการยังไงในเมื่อ ไอ้สิ่งที่ประชาชนขอเข้ามาอาจจะไม่ใช่เรื่องของที่ตัวเองมีหน้าที่รับผิดชอบนะฮะในกรณีที่ไม่ได้ประกาศช่องทางนี่ก็คือผลของมันอันที่สองก็คือเขาบอกว่าถ้าหากว่าประชาชนถ้ากรณีที่หน่วยงานเขาไม่ได้กำหนดช่องทางขึ้นมาและประชาชนเนี่ย ติดต่อในช่องทางใดๆ ที่หน่วยงานของรัฐใช้อยู่นะฮะผลก็คือตามมาตรา 10เขาบอกว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยถือว่าได้รับเรื่องนั้นไว้แล้วนะฮะในกรณีที่เรื่องนั้นเนี่ย ได้เข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานนั้น เมื่อได้รับมาแล้วแสดงว่ามันก็เกิดหน้าที่ของตัวหน่วยงานละที่จะต้องดำเนินการตามที่ประชาชนเนี่ยมีคำขอเข้ามา ซึ่งในกรณีที่ ประชาชนเนี่ยส่งคำขออนุญาตหรือติดต่อเข้ามาเนี่ย ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้นๆเนี่ยผลก็คือว่าตัวเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องอ่ะจะต้อง forward เรื่องนั้นอ่ะไปยังตัวเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะฮะแต่ในกรณีที่เป็น ต่างหน่วยงานกัน ตัวเจ้าหน้าที่ผู้รับเนี่ยก็จะต้องแจ้งให้กับประชาชนทราบว่าไอ้ที่คุณส่งเรื่องเข้ามาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าหน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะส่งเรื่องนั้นนะไปยังหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงได้นะครับ แต่ในทางกลับกันสมมุติว่า นะฮะสมมุติว่า หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขากำหนดช่องทางเอาไว้แล้ว ผลคืออะไรฮะผลคือว่า ถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยเขาส่งหรือติดต่อเรื่องเข้ามา คนละช่องทางกับที่หน่วยงานนั้นประกาศกำหนด นะฮะเช่นสมมุติว่า กรมสรรพากรเนี่ยก็ประกาศกำหนดทางช่องทางเว็บไซต์ขึ้นมาช่องทางเดียวเงี้ยแต่ถ้าประชาชนไปใช้ช่องทางอีเมลอื่นๆเนี่ยผลคืออะไรผลคือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ได้รับเรื่องนั้นๆไว้นะครับพอไม่ได้รับเรื่องนั้นๆไว้เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่รับเรื่อง ก็ไม่จำเป็นต้อง forward เรื่องนั้นต่อ เพราะถือว่าหน่วยงานยังไม่ได้รับ อันนี้คือผลของมันนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ากรมสรรพากรเอง โดยอธิบดีก็ได้ออกประกาศฉบับหนึ่งก็คือประกาศกรมสรรพากรนะฮะเรื่องช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับติดต่อกรมสรรพากรพศ 2566 นะครับ ซึ่งมันมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา โดยกำหนดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมตามเว็บไซต์ www.rd.go.th นะฮะ /rdeservice อันนี้ก็คือช่องทางที่ให้ประชาชนติดต่อ ซึ่งบางคนอาจจะเคยเข้าไปคลิกดูนะฮะ หรือบางคน อาจจะไม่เคยเข้าไป ในกรณีที่เราคลิกเข้าไปในช่องทาง www ดังกล่าวเนี่ย มันก็จะปรากฏนะฮะ ปรากฏคำขออนุญาต ซึ่งมี หัวข้อประมาณ 6 หัวข้อ ก็คือหัวข้อแรกเป็นเรื่องการขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะฮะ อันที่ 2 เป็นเรื่องการจดทะเบียนหรือการลงทะเบียนนะครับ อันที่ 3 เป็นการยื่นแบบ อันที่ 4 เป็นเรื่องของขอคืนภาษี อันที่ 5 เป็นบริการอื่นๆและอันที่ 6 เป็นเรื่องการติดตามการยื่นคำร้องคำขอ ซึ่งในคำขออนุญาตเนี่ยมันจะมี แบ่งอยู่เป็น 2 ประเภท ประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่ว่า กรมสรรพากรเนี่ยมันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์รองรับไว้อยู่แล้วนะประเภทที่ 1 อันที่ 2 ก็คือประเภทที่กรมสรรพากรยังไม่เคยมีระบบเลยนะฮะ อย่างที่มีระบบอยู่แล้วก็เช่นการจดทะเบียนนะฮะหรือการลงทะเบียน การจด VAT ภพ01ออนไลน์นะฮะการลงทะเบียน e-donation นะฮะหรือการยื่นแบบก็คือ NE filing ซึ่งกรมสรรพากรก็มีระบบรองรับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานะฮะนิติบุคคลมูลค่าเพิ่มธุรกิจเฉพาะการหักภาษีณที่จ่ายรวมถึงอากรสแตมป์นะฮะซึ่งมีระบบรองรับไว้อยู่แล้ว ในกรณีที่มันมีระบบรองรับไว้อยู่แล้วเนี่ยการที่ประชาชนคลิกเข้ามาในระบบตรงเนี้ย มันก็จะลิงก์ไปกับระบบที่มันมีอยู่แล้ว เช่นพอยื่นแบบมันก็จะลิงก์ไปที่ e-filing นะครับว่าจะยื่นภาษีอะไรก็แล้วแต่ หรือการจดทะเบียน 01 มันก็จะไปลิงก์กับหน้าจอของ URL ที่เป็นภพ01นะครับแต่ในกรณีที่ระบบของกรมสรรพากรยังไม่เคยมีเช่นการขอมีเลขผู้เสียภาษีนะฮะ หรือการขอคืนภาษีค10ซึ่งไม่มีระบบหรือบริการอื่นๆเช่นการอุทธรณ์นะฮะไม่มีเรายังไม่มีการอุทธรณ์ออนไลน์นะฮะการของดหรือลดเบี้ยปรับนะฮะ รวมถึงการขอ ผ่อนชำระภาษีเป็นต้นตรงนี้ยังไม่เคยมีระบบ ในกรณีที่ กรมสรรพากรยังไม่เคยมีระบบเนี่ยเวลาประชาชนคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะไปขึ้นหน้าจอหนึ่งก็คือว่าเขาจะให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนั้นๆนะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนั้นๆเช่นอุทธรณ์ภาษีก็จะมีแบบฟอร์มการอุทธรณ์ภาษีเพื่อให้ประชาชนเนี่ยกรอกข้อมูลแล้วก็แนบเอกสารที่เกี่ยวข้องส่งไปยังอีเมล rdeservice@rd.go.th นะฮะซึ่งเป็นอีเมลของ สำนักงานเลขานุการกรมจะรับเรื่องนี้ไว้หรือรอขอเนี่ยจะรับเรื่องนี้ไว้ในกรณีที่มันยังไม่มีระบบ พอรอขอรับเรื่องนี้ไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะส่งไอ้คำขอของประชาชนเนี่ยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นสส สทหรือภาคหรือกองกรมกองต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะ แล้วอันที่6ก็คือเป็นเรื่องของการติดตามการยื่นคำร้องคำขอ กรณีนี้เราจะเห็นได้ว่า ไอ้การติดตามเนี่ยในตัวประกาศ ที่ประกาศกรมสรรพากรเนี่ย เขาได้กำหนดช่องทางในการติดตามเอาไว้ก็คือเราจะเห็นว่ามันเป็นช่องทาง rd www.rd.go.th นะครับ /rd eservice แต่เมื่อเรา คลิกเข้าไปในนั้นเนี่ยระบบมันจะโชว์อีเมลของรขก็คือ rd eservice@rd.go.th ซึ่งเป็นอีเมลของสำนักงานเลขานุการกรมนะครับในการติดตามคำร้องคำขอต่างๆนะฮะซึ่งกรณีนี้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดในส่วนของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยการที่เขาเนี่ยสมมุติว่าเขาจะข้ามไปทางอีเมลเลยโดยไม่ผ่านเว็บไซต์ rd.go.th นะฮะ /rd eservice จริงๆผลตามกฎหมายคือว่ากรมต้องยังไม่ได้รับนะฮะแต่เนื่องจากว่าระบบตอนนี้มันยังไม่สามารถที่จะไปจับตรงนั้นได้ว่าเขาผ่าน เว็บไซต์ของเราหรือเปล่าช่องทางที่เราประกาศหรือเปล่าเขาอาจจะอ้อมไปเข้าอีเมลเลยก็ได้แต่ถ้าต่อไปสมมุติว่าระบบของกรมอ่ะมันสามารถที่จะตรวจสอบได้การที่เขาข้ามไปส่งทางอีเมลเลยเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ช่องทางที่กรมสรรพากรเนี่ยประกาศเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ ประกาศกรมสรรพากรเกี่ยวกับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับ ติดต่อกับกรมสรรพากรนะ